อะไรนะ อ่าชุดใหญ่ เราหาข้อบกพร่อง หาข้อบกพร่องไปเรื่อยครับเพื่อน อบเกือบทุกวันนะเพื่อน อบลองข้อบกพร่องไปเรื่อยเราก็ <coughs> เราคำนวณเข้าสูตรเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วตอนนี้ เรียบร้อยแล้ว เออเข้าสูตรเรียบร้อยแล้ว ฝั่งโน้นก็จะเป็น อ่าฝั่งโน้นเราเรามากันอีกรอบนึงนะเพื่อน ฝั่งโน้นเรามากันอีกรอบนึงกันเอาเบนซินครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย อ่ากันเอาเบนซิน เบนซินกับโซล่ากันอีกรอบนึง เนี่ย ช่องนี้นะ ช่องนี้ เนี่ย เนี่ยช่องนี้สองช่องนี้แหละเพื่อนสองช่อง เออแล้วฝั่งโน้นเนี่ยเนี่ยตัวนี้จะได้เป็นเบนซิน อ่าจะได้เป็นเบนซิน เนี่ย เนี่ย ช่องนี้ก็โซล่ากับเบนซินอยู่ข้างบนครับ เนี่ยโซล่ากับเบนซิน เดี๋ยวเราจะเก็บ รายละเอียดสีแล้วตอนนี้เสร็จแล้ว ก็เหลือแต่ถังอบนะเพื่อนเหลือแต่ถังอบ เนี่ย ถังอบเราอยู่ประมาณนี้ อ่าข้างล่างเราเปิดช่องไว้สองแล้ว เปิดช่องไว้สองอันฝั่งนู้นอันหนึ่งครับเพื่อน ทีนี้เราเปิดรูอากาศเนี่ยเราเปิดรูอากาศให้ควันมันออก เออวันนั้นรูอากาศเออแบบ เราอบแล้วรู้สึกว่าควัน ควันไม่ควัน มันควันมันเยอะครับเพื่อนควันมันเยอะเราเลยเปลี่ยนแปลงใหม่ เราเราทำเป็นสี่ช่องเลยตอนนี้เราทำเป็นสี่ช่องเลย เพื่อ ให้ อากาศมันออกเยอะๆครับเพื่อน ให้อากาศมันออกเยอะๆเออ เพราะว่าความร้อนมันขึ้นแรงมาก อันนี้นี่ นี่อีกสองช่อง เป็นสี่ช่องนะทั้งหมดเป็นสี่ช่อง เออเป็นสี่ช่อง เพื่อให้มัน <coughs> ออกดีๆครับเพื่อนออกดีๆ แล้วก็ข้อเสียของเราก็คือเราทดลองประเก็นมาหลายรุ่นแล้ว ปรากฏว่า ไม่ได้เรื่องสักอันเลย ไม่ได้เรื่องสักอันเลย <coughs> เราก็เลยจะใช้ ใช้ตัวนี้นะ เนี่ย เราจะลองเนี่ย เราจะทำตัวนี้เป็นประเก็นเนี่ยเป็นสายพานนะ เออเป็นสายพาน เนี่ยสายพานตัวนี้เราจะลองดูละ วันนี้เราจะลองดูนะเนี่ย วันนี้เราจะลองดูเนี่ย เราจะใช้ลองใช้สายพานดูว่าจะเป็นยังไง อ่าตัวที่เราสั่งมารู้สึกว่าเจอความร้อนหน่อยก็พังแล้วเพื่อนเอ้ย เจอความร้อนหน่อยก็พังแล้ว อันนี้เป็นสายพานนะ เนี่ยสายพาน เครื่องโม่พลาสติกของผมนี่แหละ เออผมจะตัดสองท่อนทบกัน เนี่ย ปลายท่อก็ดูดีแล้ว ปลายท่อก็ดูดีแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะลองแล้ว เราจะลองดูประเก็นก่อน เออประเก็นก่อน อันนี้คือแต่ก่อนเรา ตัวนี้แต่ก่อนที่เราทำตัวนี้ <coughs> ที่เราทำเราเจาะรูตรงๆเราเจาะรูตรงไปแล้วเราก็สอดลึกขึ้นไป สอดลึกเข้าเกินไป ทีนี้เราก็เจาะรูใหม่ตัวเนี้ย อ่าเราเจาะรูใหม่เราทำให้มันตรงๆลงอย่างนี้เลย ทำให้ตรงลงล่างเพื่อควันจะได้ตีขึ้นบนเลย ควันจะได้ตีขึ้นบนแล้วก็ออกมานี่ อ่าออกไปนี่เนี่ยออกไปนี่เนี่ยลักษณะอย่างนี้ อ่าแรกตอนแรกว่าจะให้ตีอย่างนี้เนี่ยแต่มันเกะกะเวลาทำงานเราก็เลยให้ให้ ให้ตีขึ้นนี่แล้วก็งอมานี่มานี่ อ่าเพราะว่าควันจะได้ออก เพราะว่าให้มันระบายควันเป็นเป็นสี่ทางทั้งหมด อ่า ผมไปดูใน ของที่แถวแถวมหาชัยเขา ก็เขาตีควันเขาตีแค่ท่อเดียว ควันก็ตีท่อเดียวท่อใหญ่ครับเพื่อน ท่อใหญ่ แต่นี้เราเราใช้ถึงสี่ท่อนะ อ่า ข้างล่างสองนะข้างล่างรูเตาสอง อ่าเราจะระบายความร้อนแบบนี้ เราจะลองดูครับลองให้ได้ ลองจนกว่าจะสำเร็จครับเพื่อนเราลอง อันนี้เราลองรอบสุดท้ายแล้วนะนี่เราลองรอบสุดท้ายแล้ว อ่าพอเราลองรอบสุดท้ายเราก็จะส่งงานแล้วตอนนี้ อ่าเพราะว่า เอ่อมันมันมีปัญหาเรื่องประเก็นอย่างเดียวเพื่อนเตาเราก็สำเร็จแล้ว เนี่ยประเก็นตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละตัวปัญหาเยอะอ่าเพราะว่ามันใช้แล้วมันไม่ค่อยทนผมก็เลยมาเปลี่ยนใช้ตัวนี้นะเนี่ย เปลี่ยนใช้ตัวนี้ ของเก่ามันเป็นประเก็นสั่งมาแพงมากเพื่อนเอ้ยสั่งสั่งมาสองพันขาดทุนเฉยๆแหละ เออแต่ว่าไม่เป็นไรมันเป็นความรู้ของเรา เออเป็นความรู้ของเราอ่ะโอเคครับเพื่อนขอบคุณที่รับชมครับ